Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว สร้างมิตรสหายที่แท้จริง สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ด มิตรสหายย่อมรักกันทุกเวลาและพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก เราเกิดมาในครอบครัวมีพี่น้องคลานตามกันมาหนึ่งหรือสองสามคนเท่านั้น ในวัยเด็กเราเติบโตสนุกสนานได้รับความรักความช่วยเหลือเกื้อกูลจากพี่น้อง เมื่อเราเติบใหญ่ขึ้นสังคมของเราไม่ได้จำกัดเพียงครอบครัวหรือเครือญาติอีกต่อไป แต่ขยายวงกว้างไปสู่สังคมการเรียนการทำงานและสังคมคริสตจักร เราจึงผ่านพบผู้คนมากมายที่สามารถสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้นจริงใจและรักเรา พร้อมอยู่เคียงข้างเราทุกเวลาได้ เราอาจจะมีเพื่อนแท้ในวัยเรียนเพื่อนรักในที่ทำงานและเพื่อนพี่น้องที่จริงใจในคริสตจักร พระเจ้าได้ทรงจัดมิตรสหายเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนชีวิตของเราจนวาระสุดท้าย เพราะเราไม่สามารถมีพี่น้องได้มากกว่าที่พ่อแม่กำเนิดมา แต่เราสามารถมีมิตรสหายที่แท้จริงได้มากเท่าไหร่ก็ได้ หากเราเป็นคนที่จริงใจต่อคนอื่นก่อน วันนี้หากเราไม่มีมิตรสหายที่แท้จริงที่รักเราที่อยู่เคียงข้างเราช่วยเหลือเรา เราต้องกลับใจใหม่ พิจารณาถึงสิ่งที่เราแสดงออกต่อผู้คนที่ผ่านมาและให้เราเริ่มต้นอธิษฐานทูลขอมิตรสหายแท้จากพระเจ้าและแสดงความจริงใจจริงจังเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นก่อนแล้วเราจะมีมิตรสหายแท้ที่จะรักเราตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ